มาเช็คดวงรายวันผ่านพลังงานไพ่ยิปซีประจำวันเสาร์ที่ เก้า เดือนกันยายน สองห้าหกหก นะครับผม อ่าซึ่งวันนี้ตรงกับวันแรม เก้า ค่ำเดือน เก้า ปีเถาะนะครับผมอ่าวันนี้ถือว่าเป็นวันพิเศษนะครับนะ ที่ตรงกับ เก้า เดือน เก้า ด้วยนะครับผม สีที่ใช้เสริมโชคลาภในวันนี้จะเป็นสีฟ้านะครับสีที่ใช้เสริมทางด้านการอุปถัมภ์เลย จะเป็นสีดำนะครับส่วนสีที่ห้ามวันนี้จะเป็นสีเขียวนะครับผมเลขมงคลประจำวันนี้จะเป็นเลขแปดเลขเจ็ดเลขเก้าแล้วก็เลขหนึ่งนะครับผมแต่ก่อนที่จะไปรับชมคนที่ชมทาง TikTok ช่วยกดหัวใจกดไลค์แชร์คลิปนี้ให้เป็นสะพานบุญและเป็นธรรมทานคอมเมนต์เพื่อรับพลังงานบวกๆจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์และครูบาอาจารย์นะครับ ใครที่ได้รับพลังงานไพ่ที่ดีให้คอมเมนต์คำว่าน้อมรับพลังงานนะครับใครที่ได้รับพลังงานไพ่ที่ไม่ดีให้คอมเมนต์คำว่าขอเคลียร์พลังงานนะครับใครที่เพิ่งรับชมคลิปอาจารย์เป็นครั้งแรกและไม่อยากพลาดคอนเทนต์ดวงรายวันของอาจารย์นะครับกดติดตามโปรไฟล์ให้กับอาจารย์ไว้ในทุกๆแพลตฟอร์มเอาไว้ด้วยนะครับผมและที่สำคัญคนที่อยากดูดวงส่วนตัวมีค่าเปิดดวงอยู่ที่ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับใครสนใจคนที่ชมทาง TikTok กดลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์ TikTok ของอาจารย์เข้าไปโอนเงินจองคิวกันเอาไว้ก่อนได้เลยส่วนคนที่ชมทางแพลตฟอร์มอื่นๆคุณสามารถติดต่อได้ทาง inbox ของแต่ละแพลตฟอร์มเอาไว้ได้เลยนะครับผม อ่ะพุทธังเปิดธรรมังเปิดสังฆังเปิดครับใครที่เกิดในวัน ทั้งเจ็ดวันหรือแปดวันนี้นะครับนะใครชมจนจบขอให้ประสบความสำเร็จนะครับผม อาจารย์จะเริ่มจากท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ครับ ได้ไพ่ The Wheel of Fortune นะครับวันนี้กิจการของคุณนั้นนะเป็นเทพีแห่งโชคชะตานะอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นนะครับใครที่กำลังตกงานก็เชื่อว่าจะได้งานคนที่ทำงานดีอยู่แล้วนะครับวันนี้ก็จะได้โอกาสใหม่ๆในการทำงานทำให้งานคุณเจริญเติบโตนะครับการเงินก็เช่นกันนะครับวันนี้จากที่ไม่มีโชคก็จะเริ่มมีโชคนะครับให้เริ่มทำบุญกันบ้างเนาะนะถ้าได้เงินมาบ้างนะครับสุขภาพนะฮะวันนี้ให้ดูในเรื่องของการเจ็บป่วยนะครับตามอากาศนะครับนะบางพื้นที่มีฝนมากก็ระวังเรื่องการเป็นหวัดเป็นภูมิแพ้ด้วยนะครับคนโสดนะครับวันนี้ความรักคุณมักจะได้เจอคนที่ถูกอกถูกใจนะครับคนที่มีคู่นะฮะความรักของคุณนั้นถือว่าดีมากๆเลยนะครับ ปัญหาที่เจออยู่ก็จะมีการแก้ไขคลี่คลายกันได้เป็นอย่างดีวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ทำบุญสะเดาะเคราะห์นะครับแล้วก็ ไหว้องค์พระพิฆเนศปางประทานพรนะครับจะได้มีความสุขและสำเร็จได้ด้วยนะครับ ท่านที่เกิดในวันจันทร์ครับ ได้ไพ่สิบเหรียญนะฮะวันนี้กิจการของคุณเริ่มมีการปรับตัวที่ดีขึ้นโดยเฉพาะการค้าการขายนะครับหรือนะฮะการเงินที่พอจะมีกำไรกำไรเข้ามานะครับการเงินก็เช่นกันนะครับวันนี้ ธุรกิจต่างๆนะฮะหรือเกี่ยวกับเรื่องการเงินนั้นจะมีเงินสะพัดเลยนะฮะทั้งเข้าทั้งออกนี่คล่องตัวเลยก็จะได้โชคลาภด้วยนะครับสุขภาพให้ระวังโรคเก่าๆโรคจากความเครียดนะครับคนโสดวันนี้จะมีคนถูกอกถูกใจมาเปย์มามอบความรักให้คนที่มีคู่นะครับวันนี้คุณมักจะได้ข่าวดีนะครับจากแฟนของคุณนะครับอาจจะ มีสิ่งที่มาเซอร์ไพรส์นะครับทำให้ความรักของคุณนั้นโดดเด่นและดีขึ้นอย่างมากนะครับ วันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ไปปล่อยนกปล่อยปลานะครับทำบุญโรงพยาบาลสงฆ์และ ไหว้องค์พระแม่ลักษมีเทพีแห่งความร่ำรวยครับ ท่านที่เกิดในวันอังคารครับ ได้ไพ่สองเหรียญนะวันนี้กิจการของคุณนั้นถือว่ามีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงนะครับงานค่อนข้างจะวุ่นวายยุ่งเหยิงสักหน่อยนั้นคุณต้องรักษาสมดุล นะครับบางทีคุณอาจจะมีงานพาร์ทไทม์นะต้อง ปรับเวลาให้ลงตัวนะครับการเงินก็เช่นกันนะวันนี้ปัญหาในเรื่องของการเงินมักจะมีความเครียดนะครับเข้ามานะเป็นเงินหมุนยังไม่ได้เก็บสุขภาพให้ระวังอาการน้ำเหลืองเสียนะครับอาการแพ้อาหารคนโสดนะครับวันนี้ความรักให้ระวังในเรื่องของคนเก่าๆที่จะกลับมาทำให้คุณวุ่นวายนะครับคนที่มีคู่นะครับวันนี้ให้ระวังปัญหาเก่าๆนะครับเรื่องราวเก่าๆจะกลับมาทำให้คุณนั้นต้องวุ่นวายใจนะครับวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ไหว้องค์พระแม่ลักษมีนะครับและองค์พระพิฆเนศปางขจัดอุปสรรคครับผม ท่านที่เกิดในวัน พุธกลางวันและกลางคืน ได้ไพ่หนึ่งไม้เท้านะฮะวันนี้กิจการของคุณผู้หลักผู้ใหญ่จะมอบหมายหน้าที่การงานหรือจะมีเพื่อนหยิบยื่นโอกาสดีๆให้นะครับก็จะทำให้เรื่องการทำงานนั้นไปได้ดีครับการเงินก็เช่นกันนะฮะวันนี้มักจะมีเงินเข้ามาเรื่อยๆแต่ว่าคุณเป็นคนใช้เงินเก่งนะครับเงินมาไวไปไวนะครับเพราะฉะนั้นแล้วต้องรู้จักการบริหารจัดการการเงินด้วยนะครับ สุขภาพให้ระวังเรื่องของความดันสูงนะครับโรคหัวใจนะการพักผ่อนให้เพียงพอครับคนโสดครับวันนี้ความรักจะมีการพัฒนาความรักอาจจะเพื่อนมาเป็นคนรักมาเป็นแฟนอะไรประมาณนี้นะครับมีการพัฒนาที่ดีครับ คนที่มีคู่นะครับวันนี้ความรักของคุณมีความมั่นคงมากยิ่งขึ้นใครที่กำลังตกใจว่าความรักของเราอ่ามันจะแบบเศร้าหมองหรือเปล่าเปล่านะฮะวันนี้ความรักจะดีขึ้นอย่างแน่นอนวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ขอกับองค์พระพิฆเนศปางประทานพรนะครับพุธกลางวันและพุธกลางคืนก็เช่นเดียวกันนะครับผม ท่านที่เกิดในวัน พฤหัสบดีครับ ได้ไพ่เดวิลนะฮะวันนี้กิจการของคุณระวังในเรื่องของการหลอกลวงนะครับ หรือนะครับระวังในการ ที่จะถูกคนใช้เล่ห์เหลี่ยมใส่ร้ายนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้นะต้องสวดมนต์ไหว้พระนะครับนิ่งๆอย่าตอบโต้นะครับอย่าเชื่อใครที่จะดึงเราลงต่ำลงไปทะเลาะกับเขาการเงินก็เช่นกันนะครับวันนี้ลงทุนอะไรไปก็ยังไม่ได้เงินกลับคืนมาเพราะฉะนั้นใจเย็นๆสุขภาพนะฮะให้ระวังในเรื่องของไขมันสูงคอเลสเตอรอลสูงความดันโลหิตที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับคนโสดนะครับวันนี้ให้ระวังในเรื่องของ อ่าคนที่มีเจ้าของแล้วจะเข้ามาทำให้ความรักของคุณนั้นวุ่นวายนะครับคนที่มีคู่นะครับให้ระวังมือที่สามอาจจะเป็นญาติพี่น้องหรือคนใกล้ตัวนะครับจะมายุแหย่ทำให้ครอบครัวคุณนั้นแตกแยกกันเพราะฉะนั้นต้องหนักแน่นนะครับวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ไป จุดธูปจุดเทียนนะฮะบูชาพระสวดมนต์คาถาชินบัญชรนะครับแล้วก็สวดหลวงปู่ทวดด้วยนะนะจะได้ มีโชคมีลาภนะครับผมและที่สำคัญต้องนิ่งเข้าไว้นะครับและโชคลาภจะมาเองครับผม ท่านที่เกิดในวัน ศุกร์ โอเคนะครับได้ไพ่สิบไม้เท้าวันนี้คุณดูจริงจังอ่ะกับเรื่องของการงานนะครับนะวันนี้ ไม่ว่างานมีมากเท่าไหร่คุณสามารถที่จะบริหารจัดการได้หมดแต่มันเหนื่อยนะเพราะว่าคุณแบกเอาไว้เลยใช่ไหมนะครับการเงินก็เช่นกันในวันนี้นะครับแบกภาระค่าใช้จ่ายนู่นนี่นั่นไว้เยอะแยะเลยนะครับสุขภาพครับวันนี้ให้ระวังอาการปวดคอนะครับปวดบ่าเนาะปวดตามข้อคนโสดครับวันนี้ความรักมักจะมีเรื่องจุกจิกนะครับหรือว่านะครับความรักยังไม่สมหวังนะนะครับเพราะว่าคุณคิดเยอะเกินไปคนที่มีคู่นะครับวันนี้ให้ระวังเรื่องราวเก่าๆนะครับหรือบางทีคุณมักจะเก็บกดมากเกินไปนะครับหาทางพูดคุยและระบาย ทำความเข้าใจกันให้ดีๆนะครับวันนี้ขอพรขอโชคลาภนะครับให้จัดหิ้งพระให้สะอาดไหว้พระภูมิเจ้าที่และ ความโชคดีจะกลับเข้ามานะครับโดยเฉพาะถ้าใครได้บูชาพระสังกัจจายแล้วด้วยนะครับ ท่านที่เกิดในวัน เสาร์ครับ ได้ไพ่สี่ดาบนะครับวันนี้กิจการของคุณนั้นนะฮะมักจะเยอะเลยนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้นะจะทำอะไรอย่าเพิ่งคาดหวังทำในสิ่งที่มันดีอยู่แล้วให้มันดีขึ้นไปอีกนะครับการงานจะได้ดีขึ้นการเงินก็เช่นกันวันนี้จะลงทุนอะไรให้พักไว้ก่อนนะครับสุขภาพระวังเรื่องการเจ็บป่วยโรคภัยไข้เจ็บเก่าๆนะครับคนโสดครับวันนี้ความรักคุณเหนื่อยหน่ายคุณเจอปัญหาเยอะนะครับอยากจะขอพักสักวันหนึ่งนะวันนี้เนาะคนที่มีคู่ครับวันนี้ปัญหาความรักมักจะมีเรื่องคิดเยอะคิดมากไม่ค่อยเข้าใจกัน นะครับวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ขอกับองค์พระพิฆเนศปางขจัดอุปสรรค และอย่าลืมไปถวายข้าวปลาอาหารกับพระสงฆ์องค์ข้าเจ้าด้วยนะครับกรวดน้ำให้กับเจ้ากรรมนายเวรจะได้มีสิ่งดีเกิดขึ้นนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่แชร์นะครับเป็นสะพานบุญและคอมเมนต์มาคุยกันนะครับและท่านที่ชมจนจบด้วยนะครับอขอให้มีความสุขขอให้ประสบความสำเร็จและเจริญรุ่งเรืองครับผม